เดินทางปลอดภัยใกล้ไกล ไม่ต้องห่วงบ้าน โชมา มีสุนัขเฝ้าบ้านโชมา เลิก อยู่ไหนวะ มาแล้วไปขึ้นบ้านเฝ้าบ้าน ไป ไปเข้าบ้านเร็ว ขึ้นไปเฝ้าเร็วมาแล้ว เร็ว ไปเร็ว รู้เรื่องไหมเนี่ย ดีมาก เป็นไง รู้เรื่องนะ ดูนะห้ามใครมานะรู้เปล่า นี่แหละสุนัขเฝ้าบ้านของแท้ ห้ามใครเข้ามานะ รู้ไหม เนี่ยเขารู้เรื่องหมดละมายักหน้าโอเค จะไปละ ฝากดูด้วยล่ะ ใครมางับหน้าแม่งเลย ลาบอ่ะ ห้ามไปไหนนะ กลับมาค่อยไปรู้ไหม โจ้บ๊ายบาย ไปกัน ไปแล้ว